โอ้ตอนนี้น้องแลมโบได้มา3น้ำแล้วนะครับ มีน้ำอะไรมั่งแลมโบบอกเพื่อนๆหน่อย
ของแลมโบน้ำสีแดงนะ
แลมโบน้ำสีอะไรบอกเพื่อนๆหน่อย
สีแดง
ภาษาอังกฤษพูดว่าอะไร
Red
อ๋อสุดยอดเลย
Apple
ใช่แล้วนี่ล่ะ
White
เก่งมากครับ สวัสดีครับวันนี้น้องแลมโบกับแม่บุ๋มมาที่ร้าน Montreux cafe นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างไปกันเลย
โกโก้
โอ้เจอไม่ได้หรอ
ทางนี้ลูกทางนี้ ไป
เสียงอะไรนะครั้บ
โอ
สิงตัวสิงตัวเลย
เหรอ
บรรยากาศก็จะเป็น เหมือนทุ่งนาดัดแปลงมาเป็นคาเฟ่นะครับ แลมโบเดินดีๆนะครับลูก
นี่ไงแพ้ลูก
โอ้ตรงนู้นมีแพะด้วย
เดินทางนี้ครับ
เดินดีนะครับ
ไหวไหมครับ
แดงโนแดง
อ่า ล้มนะ
ระวังลูก โอ้ตรงนี้ มีบ่อน้ำด้วยนะโบ โอ้มีพี่เขาพายเรือด้วยโอเค
ครับ
โอ้มีเรือให้พายด้วยระวังตก
มีแค่เวลามีไหมล่ะ
ชักรี
น้องแลมโบชอบใหญ่เลย โอ้ดูพี่สองคน
This is starboard.
ชอบไหมครับ อยากพายเรือไหมครับลูก
ครับลงไปคนเดียว
เราไปดูแพะก่อนไหม
โอเค
ไปลุย โอ้ดู
เอาจะหา
บรรยากาศดีมากเลยครับ โอ้
โกโก้ มา มาดูนะครับ
ตรงนี้ก็จะมีที่ถ่ายรูปด้วยนะครับ อ๋อ โอ้
มีอะไรมีกี่ตัว แพ้ลำโบมีกี่ตัว
นี่อะไรลูกแพะหรือแกะฮะ แกะใช่ไหมใช่แกะหรือแพะ มีสองตัว เอ้า
โอ้ย
ให้อาหารได้ไหมมีให้อาหารไหม
มีให้อาหารไหมลูก
มี แพะ พ่อแม่ไหนรู้ไปแล้ว
โอ้มีสองตัวครับ
มีสัตว์เหมือนกัน
โอ้มีบ้านด้วยสิลูกดูดิมีบ้านให้น้อง แพะอยู่ด้วย
แพ้หมู
แพะหรือแกะนี่น่าจะเป็นแกะนะมีขนเนี่ย
ค่ะ ไม่มีขน
ผัดขนอยู่
มีขน
ป่ะ
อะไร
มีอะไรให้ทำอีกบ้างครับ อ๋อร้านนี้ก็ค่อนข้างใหญ่โตเลย
อะไรหรอ
ถ้าแดดร่มๆนี่ก็ น่าจะมีคนถ่ายรูปเยอะ น้องแลมโบเดินดีนะครับ โอ้มีเรือด้วย มีเรือด้วยดูสิ
เรือปวด
พายเรือไหม น้องแลมโบลงเรือไหมลองไปลงในเรือดูไหม
ไม่
เดินดีๆนะครับทางเป็นไม้ไผ่นะครับน้องๆมาที่นี่ต้องเดินดี
หนูตกลงไปหนูทิ่มลง
ๆโอ้ที่นี่ก็มีปลูก ผักสวนครัวด้วยนะครับ นี่เป็นพริกอะไรนี่
อย่าไม่ไป
แม่บุ๋มพริกอะไร
พริกอยู่
ไม่ไป ไม่ไป
เอาไปไหนคะระวังชนพี่นะ ไม่เธอไม่ใช่ชนนะลูก
โอ้มี
มันผักสวนครัว
ผักสวนครัวด้วยปลูกให้ดูด้วยนะครับ หรือว่ากินที่ร้านเนี่ยเนาะ ทำกินที่ร้านหรือเปล่า
แม่เสียงอะไร
โอ้มีชิงช้าด้วย น้ำโบเห็นไหมครับมีชิงช้าด้วย
โอเค
อยากเล่นไหมอ่ะ
อยากได้
อยากเล่นเหรอ
เดี๋ยวรอแม่ก่อนรอแม่ก่อนรอแม่ก่อน
รอแม่ก่อน รอแม่บุ๋มก่อนครับ
เข้ามา
เดี๋ยวดีลงไปก่อน
ไป
โอ้สิแค่สวรรค์
มีชิงช้าด้วย
ไล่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 
ขึ้นเลย แล้วก็นั่งโยก เอาแม่ทำให้ไหม เอาไหมเอาไหม
นั่งไหม
นั่งอ่ะ
แม่นั่งตรงนี้ได้ไหม
ระวังตกไปข้างหลังนะลูก
โอ้ยร้อนร้อนร้อน แดดร้อนมากครับ
หิวยังครับน้องแลมโบ
ไปกินข้าวกันเถอะ
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่ร้านนี้มีอะไรกินบ้าง
เบ้อเบ้อ
โบถอยนะ
อ่า
ลำโบเขนแม่
แลมโบระวังลูก
ลูก
ป่า
ลูกกระดาษตกมีหมวกประทับด้วยนะ
อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเขาทำเป็นเหมือนกับ ให้ต้นไม้ขึ้นมาเนาะน้องๆ เป็นอุโมงค์
สวย
โอ้น้องแลมโบดูสิ มีอะไรด้วยอันนี้พริกหยวก
พริกอยู่
ต้นพริกหยวกครับ
ไปด้วย
ด้วยมีใบกะเพรา มีพริกมีใบ้โหระพา
โอ แม่บุ๋มเก่งจังเลย
มีมะเขือ
ระวังนะลูก โบเห็นต้นข้าวไหมลูก มีต้นข้าวด้วย
นี่มีดอกข้าวเยอะ
เราเดินวนกลับมาแล้วนะครับ ร้านก็อยู่ด้านในนะครับข้างหลัง นี้ก็บรรยากาศดีมากเลยนะครับ
น้องตกแดดเลยนะ
แต่ไม่เห็นทำไม
ตัวอะไรลูก
สอง
ตัวอะไร
พุทธสาวดา
นี่อะไรจิ้งเหลนเหรอ
บุ้มบุ้ม
ใช่จิ้งเหลน
แลมโบกลัวไหม
บุ้มบุ้มบุ้ม
แลมโบกลัวไหมครับ
โบจิ้งเหลน
อันนี้ของยิงฟงหน่อย
อ๋อไม่ใช่ปืนลูกนี้เป็นกล้องครับน้องแลมโบ
ไม่ดี
ได้
ปุ้ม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 
ปุ้มปุ้มปุ้ม
อ๋อบรรยากาศธรรมชาติมากๆเลยครับ
บายบาย บาย
มีที่นั่งหลายโซนมีที่ห้อยขาตรงนู้นด้วยนะครับน้องๆ
ระวังตกไปทางนี้ก่อนลูกไปสั่งข้าวก่อนไปสั่งข้าว
ไปดูที่ นี่เป็นบรรยากาศภายในร้านนะครับ ก็จะมีจุดสั่งอาหาร มีไอติมด้วย
ไม่มีเย็นเจอละ
วันนี้คนก็ค่อนข้างเยอะนะครับ
แม่หยุด
อ๋อน้องแลมโบเจอไอติม
ข้าวเสร็จแล้วเอาติมนะ
อันนี้เลยนะ
ครับผม
ใช่กินข้าวก่อนนะครับ โอ้มีบ้านต้นไม้ด้วยดูสิ
ระวังระวัง
ระวังลูก
เพื่อไปสู่ช้าเลยนะ
ครับ
โอ้มีมุมให้เด็กๆเล่นทรายด้วยนะครับ
ตรงนี้ไง
นี่มีให้อาหารปลาด้วย
นะโบดู
ให้อาหารปลา10 บาท
เดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จเรามาเล่นทรายนะ
เดี๋ยวมาให้อาหารปลาด้วยนะ
มาเล่นเลยด้วยนะ
นี่
ครับผม
ทำไข่เค็มนะครับน้องๆ ทำไข่เค็มกลับบ้านได้นะครับ
กินเลย ป้ายร้าน หน้า คือเมื่อวานรู้ไหมตรงเนี้ยหน้าร้านเมื่อกี้เราก็ยังไม่ได้ถ่าย นี่ไง ทางนู้นสวยกว่า
ตรงนี้เป็นอะไร เป็นปลูกผักรดน้ำ อ๋อน้องลำโบ
มาพอก่อนไปสั่งข้าวก่อน
ไป
ไปสั่งข้าว
ตรงนี้เป็นเหมือนโซนกิจกรรมให้เด็กๆเล่นนะครับน้องๆ นี่อันนี้เป็นอะไร อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรม มัดย้อม อ๋อเหมือนย้อมผ้าอย่างนี้เลยครับน้องๆ ตรงนู้นก็จะมีที่นั่ง นะครับ
ยังไม่
เดินไปตรงนู้นมั้ยหรือไม่แน่ใจ
ดูรองเท้า แกงเดียวกันเลย
อืมก็ น่าจะมาด้วยกัน ครับ ตอนนี้น้องแลมโบก็ได้ที่นั่งแล้วนะครับ ดูสิ อันนี้เป็นที่นั่งแบบว่ามีที่ห้อยขาด้วย โอ้ สุดยอดไปเลยนะครับ น้องแลมโบทำอะไรอยู่เนี่ย
เจ๊ ฉันช่วยแล้ว
นั่งดีๆครับลูก นั่งดีๆ
เสียบปักขาเลยดิ
ชอบไหมที่นี่ชอบไหม
ชอบ
โอ้ ก็มีเรือนะครับ
นี่
ดูบรรยากาศดีๆ
เราช่วยเองนะเราแข่งงานอยู่เนี่ยเราช่วยพี่ได้
แลมโบช่วยพี่ได้ ระวังตก แลมโบเนี่ยจะตกเองลูก ไปไหนไปไหนไม่เอาอยู่นี่ครับโอ้
บอก
มีปลาไหม นี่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  โอ้ น้องๆดูสิครับ มีปลาด้วย มองกล้องหาเพื่อนๆหน่อย มองกล้องหน่อย อ๋อ หล่อจังเลย
อ้าว
ตอนนี้น้องแลมโบก็ได้ข้าวมาแล้วเนอะเป็นเฟรนช์ฟราย อ๋อ น้องแลมโบก็กินเฟรนช์ฟรายนะครับ นี่ อ๋อแล้วก็ตอนนี้เรามาอยู่บนเรือแล้วนะครับ ให้แม่บุ๋มพายเรือกับน้องแลมโบ
สภาพแลมโบโดน
เป็นไงแลมโบเปียกไหมลูก
น้องปลา
เปียก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยผีชน
เปียกนะลูกนะ
พอเอาพายเรือให้นะครับ หมามีพาย ไม่รู้ทิศทาง
เราไม่กินเลยนะ
ได้แล้ว นี่เราได้แล้วป้าย
ไป
ไม่ค่ะ ว่าเดี๋ยวตรงนี้ว่าไม่มีเลย
ไปไปนี่นะครับเป็นวิว เรากำลังจะไปทางนี้นะครับ ว้าวสวยจังวิวนี้ ว้าว โบให้อาหารทีละนิดถ้าแลมโบให้เยอะปลามันก็จะกระเด้งใส่หน้าแลมโบเหมือนเมื่อกี้เปียกเหมือนเดิมใช่ไหมครับ แล้วเดี๋ยวเราจะให้อาหารปลาแล้วน้องปลาก็จะมาหาเรา มาแล้วนะครับน้องปลาอยู่ไหนครับนั่นไง ไม่ใช่ครับปลาสวายครับคุณพ่อครับ
สวายน่ากลัวจังเลยนะ
อ๋อ มาสิมาสิว่ายมาเลยเจ้าปลา ไม่รอดสะพานเหมือนน้องๆเขาอ่ะ มาเลยอ้าปากอ้าปาก อ้าปากอ้าปากอย่าดิ้นแรงนะเดี๋ยวพี่ลำโบตกใจ นะเจ้าปลานะ โอ้ วู้วู้วู้น้ำกระจาย
เดี๋ยวนะ
นิดเดียวใช่นิดเดียวแล้วน้ำมันจะไม่กระเด็นลูก อ่ะไป วู้
แต่ดีเปียกหมดเลย
สภาพหมามีดูไม่ได้เลยครับตอนนี้ เปียกหมดเลยแม้แต่แลมโบ <laughs> แม้แต่น้องแลมโบ
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องลูกปลาเข้าไป อุ้ยมีตีปลาด้วย
อุ้ยโดนปลาเหรอ
มีโดนปลาเฉยเลย
โอ้วิวใช้ได้วิวใช้ได้วิวสวยวิวสวย
เราต้องลอดสะพานไหนวะสะพานนู้นเหรอ
สะพานโน้นค่ะสะพานนี้ไม่รอดนะหัวเขาไม่รอดนะโป้งก่อนเลยนะ ผิด หมุนแล้ว
ไป
อันเนี้ย
ถ้ารอดสะพานนี้ก็ต้องไอเนี่ยค่ะก้มหัวลงนิดนึง โอ้โหเปียกเปียกหมดทุกคนเลยจ้ะ มามีก็เปียก แลมโบเปียกไหมครับ แลมโบครับแลมโบให้อาหารปลาทีละนิดครับ
ไม่
น้องแลมโบน้องแลมโบเปียกหมดเลย <laughs> ไอ้เกียบตรงนี้เรามากินข้าวตรงนี้นั่งหย่อนขากันตรงนี้นะครับ เดี๋ยว ลอดใต้สะพานนี้เลย
กลัว
ไปเลยไปป้า เราจะลอดสะพานกันแล้วครับ
แลมโบล้มเหรอลูกทำไม
หัวเราจะโขกไหมครับ โบไม่ล้มครับแลมโบไประบายสีมาครับ อุ้ยลอดสะพานแล้ว ว้าว
ตอนนี้เราก็สลับกันพายอันนี้แม่บุ๋มพายแล้วนะครับกำลังจะกลับมาเดี๋ยวเราไปขึ้นฝั่งกัน แม่บุ๋มไปไหนนี่ แม่บุ๋มจะชนแล้วแม่บุ๋มจะชนแล้ว เรือล่มนะ วันนี้น้องแลมโบก็เปียกเลยจากการพายเรือนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนนะครับ แล้วก็ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้องแลมโบด้วยนะครับ บ๊ายบายเพื่อนๆหน่อยเร็ว บ๊ายบายเพื่อนหน่อย บ๊ายบาย สวัสดีครับ